ขายวันแรกเนี่ยนะหนูบอกว่าขายได้หกพันบาท
หก หกพันบาทค่ะวันแรก
แต่พอเราได้ลงคลิปไปแล้วเนี่ยนะยอดเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
หมื่นขึ้นเลย
หมื่นกว่าบาท
หมื่นขึ้นเลยค่ะ
ทุกวันเลย ชีวิตเปลี่ยน
ชีวิตเปลี่ยน
ภายในสิบสองวัน
ค่ะนอนกอดตังทุกคืนเลยเมื่อก่อนไม่มี
ไม่ ขายได้หมื่นกว่าบาทกลับไปดีใจไม่ถอดผ้ากันเปื้อน
ไม่โทษค่ะ
อ้าวมาวันนี้เราจะมาเราจะมาอัปเดตชีวิตของแม่ค้าข้าวเหนียวมูนนะที่พี่ญาเคยลงคลิปให้ดูว่าเขามาอยู่กับพี่ญาประมาณสิบกว่าวันนะชีวิตเป็นยังไงบ้างเราไปดูเขามาเรามาสัมภาษณ์แม่ค้าข้าวเหนียวมูนนะว่ามาอยู่กับพี่ญาเนี่ยได้อะไรไปบ้างสิบกว่าวันเนี่ยที่มาอยู่โรงงานพี่ญาคนรุมเนี่ยแม่ค้าขายข้าวเหนียวมูนเนี่ยที่พี่ญาลงคลิปให้ไปดูนะที่น้ำตาแตกกันทั้งบ้านทั้งเมืองนะชีวิตเป็นไงบอกพี่ญาหน่อย
ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นมากเลยค่ะจากไม่มีตังค์ในกระเป๋าก็มีทุกวันค่ะมีเหลือทุกวันเลยแล้วก็ลูกชีวิตลูกในครอบครัวดีขึ้นทุกคนยิ้มได้ทุกคน
อืม
รถไม่โดนยึดแล้วค่ะ
แล้วก็ขายได้วันละเท่าไหร่
ตอนนี้หมื่นกว่าค่ะ
เป็นไงล่ะชีวิต
ชีวิตดีขึ้นปังมากรักพี่ญามากแล้วก็อยากมาอยู่กับพี่ญาใกล้ๆพี่ญาทั้งครอบครัวเลยค่ะ
อยากจะมาเช่าบ้านอยู่ข้างบ้านพี่ญาแล้วตอนเนี้ยอันนี้คือน้ำตาไม่ใช่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้านะ
ค่ะ
อันนี้คือน้ำตาแห่งความภูมิใจ
ภูมิใจดีใจมากและจะทำจะพัฒนาคุณภาพขึ้นทุกวันเลยค่ะ
พี่ญาอยากถาม
จะปรับปรุง
อืมจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วก็
ให้ดีขึ้น
ตั้งแต่วันแรกที่เขามาขายนะคุณภาพของข้าวเหนียวเขาเนี่ยก็ยังดีอยู่เหมือนเดิมนะพี่ญาชอบตรงนี้นะแล้วก็พี่ญาอยากจะถามว่านอกจากเม็ดเงินที่ได้กำไรในแต่ละวันแล้วได้อะไรจากพี่ญาบ้างสัมผัสกับพี่ญาทุกวันเนี่ยคือพี่ญาจะมาอยู่แถวเนี้ยทั้งวันนะพี่ญาจะมาเดินอยู่ข้างๆร้านเขาเนี่ยคือพี่ญาอยู่กับเขาทั้งวันเลยหนูได้อะไรจากจากตัวพี่ญาไปบ้าง
สัมผัสกับพี่ญา ภูมิใจในตัวพี่ญามากพี่ญาขยันมากค่ะแล้วก็คืออยากเป็นเหมือนพี่ญาเลยค่ะถึงไม่ได้ไม่ได้มากก็ได้สักครึ่งพี่ญาก็ได้ค่ะ
แล้วก็
อยากให้ครอบครัวดีขึ้น
อ่าแล้วมัน
ค่ะ
ทุกวันนี้คือครอบครัวดีขึ้นแล้ว
แล้วมัน เห็นพี่ญาก็คือทุกวันคือซึ้งมากขนลุกมากเดินเข้ามาประตูก็โอเคแล้วอะค่ะ
พอเดินพอเดินมาวันไหนถ้าไม่เห็นพี่ญาชะเง้อคอมองแล้ว
ก็คือหาพี่ญาก่อนค่ะ
พี่ญาไปไหนวะ
กลับก็ต้องหาพี่ญาก่อนค่ะต้องบอกพี่ญาก่อน
ใช่เพราะว่า พอเวลาเขากลับบ้านเขาจะบอกว่าพี่ญาหนูกลับบ้านแล้วนะเขาจะมาสวัสดีพี่ญาทุกวันเลยนะ
ค่ะ
เหมือนว่าเขาน่ะไม่ใช่ว่าได้แต่ไม่ได้ได้แต่กำไรนะมาหาพี่ญาเขาได้อะไรไปบ้าง
ได้
ได้ซึมซับอะไรไปบ้าง
ได้ทุกอย่างเลยได้กำลังใจได้คิดบวก ในครอบครัวดีขึ้นคือรักกันขึ้นนะคะไม่ต้องมานั่งพูดทะเลาะกันหรืออะไรกัน
ใช่แล้ว
ค่ะ
พี่ญาเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่มองเขานะพี่ญามองอยู่ตลอดนะเขาขายของเนี่ยพี่ญาจะชำเลืองเขาตลอดเลยนะว่าเขาขายได้ไหม มีคนซื้อไหม
ค่ะ
คือพี่ญาก็แอบเป็นห่วงอะบางทีเดินเดินเนี่ยเฮ้ยทำไมข้าวเหนียว พี่ญาก็แอบห่วงบ้างอะนะว่าเขาจะขายดีไหมอะไรไหมแต่ละวันเนี่ยพอมองมาเขา กลับบ้านแล้วบางทีเฮ้ยหายไปแล้วแสดงว่าขายดี
ค่ะ ภูมิใจที่สุดแล้วค่ะเข้ามาแค่สิบสองวันเอง
ใช่ชีวิตดีขึ้นมากแล้วเขาซึมซับ
ค่ะ
ความจริงใจที่พี่ญาบอกว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยต้องจริงใจต้องซื่อสัตย์นี่มันซึมซับอะไรไปบ้างหนูบอกเขา
ซื่อสัตย์คืออยากทำให้ดีที่สุด
อืม
อยากทำให้พี่ญาภูมิใจ
พี่ญาเนี่ยไม่ได้มีอะไรแอบแฝงนะพี่ญาเปิดใจให้เขาทั้งๆที่แบบว่าเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเพราะพี่ญานะสัมผัสได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีแน่นอน
เข้ามาอยากจะเหมือนจะผ่าหัวใจให้พี่ญาว่าเนี่ยมาหาพี่ญานี่อยากอยู่กับพี่ญานะอยากขายกับพี่ญานะอย่างนี้เลย
เหมือนว่าอยากเอามีดมากรีด
ที่มา อยากเอามีดมากรีดผ่าให้พี่ญาดูว่าอยากอยู่กับพี่ญา
อยากอยู่กับพี่ญาจริงๆ
ค่ะ
อยากอยู่ตลอดไป
ค่ะอยากอยู่ตลอดไป
แล้วก็อะไรรู้ไหมพี่ญาภูมิใจมากเลยนะที่เขาอ่ะเป็นคนดีแล้วอะไรรู้เปล่า ภูมิใจตรงไหนรู้ไหมแค่สิบสองวันเนี่ย เขาอ่ะสัมผัสได้เลยว่าเขาเนี่ยรักพี่ญานะแล้วพี่ญาเที่ยวเดินเที่ยวเดินอยู่เนี่ยพี่ญาจะมองตลอดเลยนะว่าเขาอ่ะขายยังไง คอย take care เขาตลอดเลยนะว่าเฮ้ยวันนี้ทำไม มัน เงียบไหมอะไรไหมแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ขายหมดทุกวันเลยนะ
ค่ะใช่ค่ะ
คือพี่ญาคอยชำเลืองมองไงว่าเป็นห่วงเป็นห่วง
อดทนค่ะถึงเวลาจะยืดไปนิดหนึ่งก็อดทนจนหมดอะค่ะ
ใช่แล้วเขามีความตั้งใจอย่างมากเลยนะพี่ญาดีใจด้วยนะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าทุกวันนี้อยากจะย้ายบ้านมาอยู่กับพี่ญาแล้ว
ใช่
เพราะว่าเขารักพี่ญาสุดหัวใจ
ค่ะลูกบอกทุกคนเลยเข้ามาขอบคุณพี่ญาทุกคนค่ะลูก
อืม
เข้ามาขอบคุณในเพจ
ใช่แล้วก็
พี่ญาเห็นแล้วยังก็ยังไม่รู้ว่าพี่ญาเห็น
พี่ญานะอ่านจนน้ำตาไหลไปรู้กี่รอบแล้วนะพี่ญานะเข้าไปดูแล้วแต่พี่ญาไม่ได้คอมเมนต์อะไรไงเพราะพี่ญาไม่ว่างที่จะคอมเมนต์
ค่ะ
แต่ถามว่าความรู้สึกของพี่ญาที่พี่ญาภูมิใจมากที่ลูกศิษย์เราอ่ะ ค้าขายความจริงใจความซื่อสัตย์สำคัญที่สุด
รักพี่ญามากไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะคะไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องกันเลยแต่รักพี่ญามากๆจากใจจริง
อืม อ่ะพี่ญาอยากถามว่าวันแรกที่เข้ามาในโรงงานเรานะขายวันแรกเนี่ยนะ ขายได้วันละหนูบอกว่าขายได้หกพันบาท
หก หกพันบาทค่ะวันแรก
แต่พอเราได้ลงคลิปไปแล้วเนี่ยนะยอดเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่
หมื่นขึ้นเลย
หมื่นกว่าบาท
หมื่นขึ้นเลยค่ะ
ทุกวันเลย
ทุกวันเลย
แล้ว ของเขาเนี่ยผลิตออกมาเดี๋ยวนี้นะ มีทั้งสีอัญชันใบเตยคือเขาพี่ญาจะบอกเขาเลยว่า
ค่ะ ออร์แกนิกหมดเลยค่ะ
ใช่พี่ญาจะบอกว่า ต้องขยันนะขายอ่ะต้องเราเราควรปรับปรุงสินค้าเรานะอย่าเอามาแค่สีเดียว
ค่ะ
ให้เอามาหลายๆสีนี่สีสีม่วงสีเขียวสีเหลืองข้าวเหนียวดำพี่ญาจะบอกว่าให้เอามาเยอะๆอย่าให้คนเบื่อ
ค่ะ
แล้วมันจะขายยอดเพิ่มขึ้นเชื่อหรือยังที่พี่ญาบอก
ค่ะ เชื่อค่ะเชื่อพี่ญาทุกอย่างค่ะทุเรียนก็แกะทั้งลูกเลยนะคะตอนนี้ข้าวเหนีย่วทุเรียน
ใช ไม่ว่า
ซื้อลูกมาแกะเลยค่ะถึงจะราคาแพงก็สู้ค่ะ
ไม่ว่าพี่ญาจะบอก
อันนี้ได้บ้าง อันนั้นไม่ได้บ้าง
ใช่
ก็ขอให้พี่ญาดัง ขอให้พี่ญามีคุณภาพกับพี่ญาตามที่ได้พูดไว้ค่ะ
ใช่ ใช่ และอะไรพี่ญาบอกว่าให้เพิ่มข้าวเหนียวหลายหลายสีเขาก็ทำตาม
ค่ะ
และเป็นไงเพิ่มหลายๆสียอดเพิ่มไหม
เพิ่มค่ะ
จริงไหมอย่างที่พี่ญาพูดไหม
จริงค่ะจริงค่ะพี่ญาพูดค่ะ
เห็นไหม ไม่ว่าเราจะสอนอะไรเขาทำตามแล้วชีวิตเขาก็ดีขึ้นยอดขาย คือยอดขายเยอะกว่า ทุกๆทุกๆครั้งที่ขายที่ไปขายที่อื่น
เกินคาดอะค่ะ เกินคาด
อืม ชีวิตเปลี่ยน
ชีวิตเปลี่ยนค่ะ
ภายในสิบสองวัน
ค่ะ นอนกอดตังค์ทุกคืนเลย
ไม่
เมื่อก่อนไม่มี
<laughs>
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยดิวันความรู้สึกวันนั้น
นอนไม่ถอดผ้ากันเปื้อนเลย รู้สึกคิดถึงพี่ญาตลอดเลย คิดถึงหน้าพี่ญาตลอด คิดถึงว่าจะทำยังไงให้ดีที่สุด จะทำอะไรมาเทสพี่ญาเพิ่ม จะทำยังไงกับลูก ให้ลูกมาอยู่กับเรา มาเคียงข้างเรา อยู่กับพี่ญา
นอนกอดเงิน
นอนกอดเงิน
วันนั้นน่ะที่นอนกอดเงินน่ะมีเงินเท่าไหร่ในนั้นน่ะ
วันนั้นมีอยู่หมื่นกว่าบาท
ขายได้หมื่นกว่าบาทกลับไปดีใจไม่ถอดผ้ากันเปื้อน
ไม่ถอดค่ะ ไม่
เหรอ
สุดยอด
ถอดผ้ากันเปื้อนเลย
แล้วแล้วแล้วรู้สึกยังไงว่าเฮ้ยชีวิตฉันเปลี่ยนแล้วนะเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราคิดยังไงบ้างตอนนั้นคิดอะไรอยู่
ค่ะ คิดคือภูมิใจมากอะที่พี่ญาให้โอกาส พี่ญาให้โอกาส พี่ญา รับโอกาสจาก คือยังไงอะ จากที่เราตั้งใจมา คือพี่ญารับทันทีเลย พี่ญาให้โอกาสทันที
จากที่ต้องไปยืมเข้ามาเพื่อมาเปิด
ใช่เอามาเทสเนี่ย เอามาเทสพี่ญาเนี่ย ยืมเข้ามาห้าร้อย
ยืมเข้ามา ยืมหลักพันเงินหลักพันทุกวันนี้ไม่ต้องยืมใครแล้ว
ตอนนี้ไม่ต้องยืมแล้วค่ะ
พี่ญาจะบอกเขาว่าไงบ้างจำได้ไหมพี่ญาพูดวันก่อนว่า คนเราถ้าขยันน่ะมันชีวิตเนี่ยมันจะจนแค่ครั้งเดียว ถ้าเรามีความขยันอยู่ในชีวิตนะเราจะไม่จนหลายครั้งเราก็จะจนแค่หนเดียว
ครั้งเดียว
คนคนขยันน่ะมันจะไม่จนหลายครั้งมันจนแค่หนเดียวแล้วมันก็ไม่จนอีกเลยเชื่อหรือยัง
ค่ะ เชื่อค่ะ
พี่ญาพูดนะวันนี้พรุ่งนี้เห็นผล
เชื่อพี่ญาทุกอย่าง บอกพี่ญาตั้งแต่วันแรกแล้ว จะทำตามพี่ญาทุกอย่าง
อืม ใช่ ขอบคุณมาก
ชีวิตก็พลิกเลยค่ะ
ชีวิตพลิกเพราะใคร
พลิกทั้งครอบครัวเลย เพราะพี่ญาคนรุม
จ้าและมีร้านต่อๆไปมากันเต็มเลยนะตอนเนี้ย
ค่ะ
มากันเต็มเลยจนเรายังตั้งตัวไม่ทันเลยมากันเต็มแล้ว
ค่ะ
ไปขอให้ขายดีๆนะวันนี้เอาไปสองหมื่นเลย
ขอบคุณค่ะพี่ญา
ยอดต้องสองหมื่นแน่นอนวันนี้ไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
รวยรวยรวย
ค่ะ
ขอบคุณมากที่เป็นลูกศิษย์ที่ดี
ค่ะ
ขอบคุณมากที่เป็นแม่ค้าที่ซื่อสัตย์
ค่ะ
ขอบคุณมากที่เป็นแม่ค้าที่จริงใจ
ค่ะ
นะพี่ญาไม่ได้อยากได้อะไรเยอะอยากให้คุณเป็นแม่ค้าที่จริงใจ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้เป็นแม่ค้าที่ซื่อสัตย์อยากให้ผู้บริโภคไม่โดนเอาเปรียบแค่นี้เองไป
ใช่ค่ะ แล้วก็จะรักลูกค้ามากๆ รักพี่ญามากๆค่ะ
ใช่ จ้ะขอบคุณมากเลย
ค่ะ ค่ะ สวัสดี
ขายดีๆเลยเอาเลยขายเลย คือเวลาเขามาเนี่ยพี่ญาจะแอบลุ้นตลอดเลยนะว่า เขาจะขายได้ไหมเขาจะ ขายดีไหมแอบห่วงไงแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ขายได้เพราะเขาเป็นคนไม่ดื้อ เขาไม่ดื้อเขาเชื่อเราทุกอย่างเลยเราพูดอะไรไปเขาไปปรับปรุงหมดเลยนะคนนี้เป็นแม่ค้าตัวอย่างนะแล้วพี่ญาก็รู้สึกได้ว่า เฮ้ยมันจริงเหรอเราช่วยคนเนี่ยภายในแค่หนึ่งคืนน่ะตื่นเช้ามาน่ะชีวิตเขาอ่ะจากเหมือนตกนรกทั้งเป็นน่ะเขาบอกว่าพี่ญาหนูเปลี่ยนไปเลยชีวิตหนูอะเหมือนได้ขึ้นสวรรค์โดยภายในหนึ่งคืนมันจริงเหรอ พี่ญาก็ไม่คิดว่าพี่ญาจะมีความสามารถขนาดนั้นไงแต่ว่ามันเป็นไปแล้วแล้วก็คือไม่ได้หวังอะไรหวังอยากให้เขา ขายดีแล้วมีกำลังใจเพื่อที่จะไปทำของดีๆให้ลูกค้าเราได้กินต่อแค่นี้เองก็คือเขาขายดีทุกวันเลยวันละหมื่นกว่าบาททุกวันเลยแล้วพี่ญาก็ภูมิใจในตัวเขามากเลยที่เขาเป็นเหมือนกับว่าเขาเป็นลูกศิษย์เราแล้วลูกศิษย์เราประสบความสำเร็จเราก็ภูมิใจจนพูดไม่ออกเหมือนกันอันเนี้ยเป็นความเหมือนน้ำตามันอยู่ข้างในแบบมันภูมิใจตลอดเวลาเลยว่า เฮ้ยคนที่เขามาขายกับเราแล้วเขาขายดีนะแบบพี่ญาเนี่ยดีใจแบบไม่บอกหรอกแต่แอบมอง เวลาคนลุมร้านเขาเนี่ยพี่ญาจะแอบมองแล้วจะมองว่า เฮ้ยดีจังเลยอ่ะคนมาลุมร้านเขาเหมือนร้านเราเลยพี่ญาจะรู้สึกเฮ้ยดีดีอย่างเงี้ยบางทีก็แอบปลื้มแบบไม่บอกอ่ะแอบดูอยู่เขาก็คงจะรู้เลยว่าพี่ญาแอบมองอยู่อ่ะ